ท่านผู้ชมครับดูเหมือนแขกรับเชิญพิเศษของเราเนี่ยพี่ตั้มเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ได้ทำไปซะทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับอยากจะทำอาชีพอะไรจะสอบก็ติดไปหมดเลยและตอนนี้กำลังมีความสุขกับการรับราชการทหารแล้วเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับถามพี่ตั้มครับว่าเมื่อเราสอบติดแล้วเรารู้สึกได้บรรจุเป็นข้าราชการทหารอยู่ที่จังหวัดสระบุรี
ครับ
เรามีความสุขเหลือเกินนะกับการที่ได้มีคนมาฝึกฝนระเบียบวินัยให้กับเรา
ครับ ครับ
แต่ว่าอะไรคือสิ่งที่ดลใจให้เราเริ่มมองหาว่าเราอยากจะเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองอีกช่องทางหนึ่งฮะเพราะว่าดูเหมือนพี่ตั้มเองก็ไม่น่าจะมีความวิตกกังวลอะไรเพราะดูมีความสุขกับการรับราชการเหลือเกิน
ครับ ผมรับราชการมานะครับก็5 ปีแรกผมจะขยันมากๆเลย
ครับ
นะขยันถึง3 ทุ่ม3 ทุ่ม3 ทุ่มผม
ครับ
ทุ่มเททั้งกายทั้งจิตวิญญาณลงไป
ครับ
นะครับแต่ว่ารายได้ผมมันน้อย
ครับ
พอรายได้มันน้อยผมอยากจะซื้ออย่างอื่นบ้างที่ผมต้องการแล้วมันไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
เพราะผมไม่ได้แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะหางานที่ไหน ทำหลังอยากเลิกงาน
ครับ
นะครับจนอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนผม ชัยรัตน์ เนตรกล้องนะฮะ
ครับ
มากับแฟนจังหวัดพิษณุโลก นะครับก็มาแนะนำผมที่สระบุรี
ครับ
นะเขามาเขียนแผนการตลาดมาเล่าเรื่องเครือข่ายให้ฟัง แต่ที่ผมสะดุดคือประกันชีวิต
ครับ
นะครับทำแล้วมีประกันชีวิตซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากมีประกันชีวิตให้กับตัวผมบ้างเพราะว่าอาชีพทหารเนี่ยมันเสี่ยง
ครับ ครับ ครับ
แต่เวลาเราไปทำประกันชีวิตก็ถามว่าเป็นอาชีพอะไร
ครับ
บอกอาชีพข้าราชการทหารเขาจะไม่เอาเลย
อืม
ไม่เอาเลย
เพราะรู้สึกว่าอาจจะมีความเสี่ยง
มันเสี่ยง ครับนั่นแหละพอมารู้จักกิฟฟรีนบ้างเฮ้ยมีประกันด้วยผมสมัครเลยครับ
ครับแปลว่าเขามาแนะนำธุรกิจ Giffarine เนี่ยเขาบอกซื้อสินค้าใช้แล้วก็มีประกันคุ้มครองด้วยโอ้เรารู้สึกว่าคลิกเลยใช่เลยตัดสินใจสมัครทันที
ครับ ครับใช่เลยครับ ครับ
ครับ
ก็ผมเหลือ6 วันจะสิ้นเดือนฮะ
ครับ
ผู้แนะนำผมก็กลับพิษณุโลกเลยนะครับ
ครับ
กลับพิษณุโลกเลย ผมจำภาพที่เขียน แผนผังแผนการตลาด
ครับ
นะครับแล้วผมก็เลยลงมือทำ
ครับ
ทุกวัน
ครับ
นะทุกวันหลังเลิกงานทีนี้เมื่อก่อนจะทำงาน ถึง3 ทุ่มของงานราชการทีนี้ผมหยุดเลย
ครับ ครับ ครับ
5 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม
ครับ
ผมจะทำธุรกิจกิฟฟรีน
ครับ
แนะนำคนนะให้เขาซื้อกินซื้อใช้มีประกันผมจะทำแบบนี้เพราะผมจำได้แค่นั้น
ครับ
ผมบอกผมชวนคนได้วันละ10 คน
อื ม ไม่น้อยนะเพราะว่า1วัน
ใช้ยานพาหนะมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับ
10คน
ครับ10 คนนั่นคือหลังเลิกงานนะฮะ
หลังเลิกงาน
5 โมงเย็น
ครับ
ถึง3 ทุ่ม
ครับ
ใช้มอเตอร์ไซค์
ครับ
นะครับทำเนี้ยทุกวัน
เอ๊ะแล้วทำไมเราถึง ตั้งใจทำ หนักขนาดนี้คือเรียกว่าทำจริงจังขนาดเนี้ยหลัง5 โมงเย็นทำเพราะว่าเดิมทีก็ดูเหมือนคาดหวังแค่อยากจะได้ประกันคุ้มครองแต่ทำไมเราออกลุยเต็มที่เรียกว่าสามารถที่จะวางแผนงานได้อย่าง
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าอยู่กับเพื่อนอาจารย์
ชัดเจนขนาดนี้ ครับ
เดี๋ยวเขาเมาฮะ
อ๋ออ๋อ
หลังเลิกงานทหารก็จะเมากันตั้งวงเมากัน
ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่าเราอยู่ในตรงนี้มานานมาก
ครับ
อยู่กับเพื่อนๆแล้วมันไม่เหลืออะไรเลย
ครับ
นะครับไม่เหลือจริงๆ
ครับ
เพราะว่าเราตั้งวงกันทุกๆวันศุกร์
ครับ
แล้วก็ไปเลิก วันอาทิตย์ บ่ายโมงไปเนี้ย
ฮะ หมายความว่า
ตั้งวงวันศุกร์ตอนเย็น
ตั้งวง ดื่มกันเนี่ย
ใช่ครับ
วันศุกร์ตอนเย็น
ครับ
เลิกวันอะไรฮะ
วันอาทิตย์บ่ายโมง
เลิกวันอาทิตย์นอนกันบ้างป่ะฮะ
นอนตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงเย็นนั่นนะฮะแค่นั้นเพื่อจะวันจันทร์ไปทำงานต่อ
อ๋อ ครับแต่จริงๆแล้วแปลว่านั่ง กินไปเรื่อย
นั่ง ดื่มครับคุย
ดื่มไปเรื่อยคืนวันศุกร์ข้ามไปวันเสาร์
ร้องรำทำเพลงไปเรื่อย ครับ
วันเสาร์ใคร ใครไม่ไหวก็ ฟุบไปก่อน
นอน ครับแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่
สักพักก็ ฟื้นขึ้นมาใหม่กินต่อ
ครับ ครับ
คืนวันเสาร์ข้ามไปยังกระทั่ง
ครับ วันอาทิตย์
เช้าวันอาทิตย์
ครับ
โอ้สุดยอดมากนะครับเนี่ย
สุดยอดครับนั่นผมโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย
ครับครับ
นะครับนั่นคือชีวิตที่ทำงานอยู่ถ้าผมรู้สึกมันไม่ไหว
ครับ
นะครับมันไม่ไหวทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้อีกต่อไป มันอันตรายแน่
ครับ
นะครับตอนนี้ ผมกลับไปบ้าน
ครับ
ปุ๊บน้องชายผมก็แต่งชุดทหารนะฮะดูมันเท่ดีน้องชายบอกว่าพี่ผมขอเงิน1,000
อืม
ทีนี้เงิน1,000ผมไม่มีให้น้องอ่ะ
ครับ
ผมไม่มีให้น้องผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
ครับ
มันตอบสนองน้องได้แต่น้องไม่รู้หรอกว่าผมได้เดือนละเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมหยุดคิดครับเพราะนั้นหลังจากนั้นมาที่พอเพื่อนมาแนะนำแล้วเนี่ย ผมตื่นเต้นกับเรื่อง ซื้อกินซื้อใช้มีประกัน
ครับ
ผมก็เลยแนะนำคนแนะนำคนแนะนำคน จนถึงจากวันที่24ถึงวันที่30 สิ้นเดือน
ครับ ครับ
6วันนะฮะ ผมมีรายได้กลับคืนมาเป็น ได้ค่าคอม 1,339 บาท
แค่ไม่ถึง10วัน
ใช่ครับ6วันนะฮะ
6วัน
ผมรู้สึกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาไปครับ
ครับ
6วันได้เงินกลับคืนมา 1,339 บาทไม่ธรรมดาแล้ว
ครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้นแล้ว
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเสียงต่อต้านเยอะไงว่าชนะพลตัวดำทำไม่ได้ดอก
ครับ
ผมว่าเอ๊ะมันไปเกี่ยวอะไรผมนึกในใจนะฮะมันไปเกี่ยวอะไรเพราะในกิฟฟารีนเนี่ย สบู่ยาสีฟันยาสระผม
ครับ
ซึ่งของแบบนี้เราซื้อใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
อืมครับ
ไม่เกี่ยวกับหน้าตา
ครับ
นะครับแต่ผมคิดต่างกับเพื่อนเพราะเพื่อนบอกชนะพลทำไม่ได้ดอก
ครับ
เพราะชนะพลนะทำ Giffarine ได้1หน้าตาดี2 มีรถ3มีมือถือ
ครับ ครับ
ซึ่งชนะพลไม่มีอะไรเลย
โอ้โหใครเป็นคนคิดเนี่ยหน้าตาดีมีรถมีมือถือต้องทำได้เอาเพื่อนบอก
เพื่อนผมครับ ใช่ครับอยู่ในกลุ่มเพื่อนผม
ซึ่งพี่ตอนนั้นที่พี่ทำพี่ไม่มีทั้ง3อย่างเลย
ไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเลยแล้วก็เขาบอกเองทำไม่ได้หรอก
ครับ
แต่ผมฟังแผนการตลาดจากเพื่อนแล้วเนี่ยผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลย
ครับ ครับ
เพื่อนนอนไปผมไม่นอน
อืม ครับ
ผมมีความตื่นเต้นมานั่งขีดมั่งเขียนว่าเฮ้ยเราต้องรวยแน่นอน
แล้วแถมใช้ชีวิตแบบที่เรียกว่าหลังเลิกงานด้วยซ้ำนะในการทำธุรกิจ
ใช่ครับ แล้วงานเต็มเหยียดเลยนะฮะเขาทหารทำงาน24ชั่วโมงฮะ
ครับ ครับ
นะเรียกเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นเรียกเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้น
ครับ เรียกว่าจากการต้องการประกันคุ้มครองอุบัติภัยให้ตัวเองอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มาสนใจรายได้จากเหตุการณ์ที่น้องชายมาขอสตังค์ 1,000
ครับ
เราบอกว่าฝังใจเลยนะจนกระทั่งวันนี้พี่ยังจำได้อยู่เลย
จำได้ครับ
ว่าน้องมาขอสตังค์ 1,000 แล้วเราไม่มีให้เนี่ยไอ้ความเป็นพี่ตอนนั้นเนี่ยมันตอบคำถามตัวเองไม่ได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ทำไม
ใช่
1,000เราให้น้องไม่ได้
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมา
ครับก็นี่ก็ผมเอาระเบียบวินัยของทหารที่ผมมีอยู่ที่ฝึกฝนมาเนี่ย
ครับ
เขาเอาตรงนี้เอามาใช้ใน Giffarine
ครับ
นะครับแล้วก็จะไม่ให้กระทบกับงานประจำ
ครับ
จะไม่เสียเลยคือของงานประจำ7 โมงเช้าถึงที่ทำงาน
พี่เอาระเบียบวินัยของทหารมาใช้ในแง่มุมไหนบ้าง
ครับ ในแง่มุมไหนในการที่เราหลังเลิกงานปั๊บเนี่ย เราจะใช้ ความ มีวินัยเนี่ยออกไปสั่งตัวเอง
อ่า
ออกไปแนะนำคน
ครับ
ออกไปสร้างคน
อืม
ออกไปฝึกคน
ครับ
ให้เขารู้จักว่า Giffarine มันดียังไง
คำมีวินัยของพี่หมายถึงคงทำทุกวัน
ทุกวันครับ
คือเราตั้งปฏิญาณกับตัวเองไว้
ครับ
ว่าเราจะทำธุรกิจเพราะฉะนั้นทหารบอกไว้ว่าเราต้องมีวินัย
ครับ
ถ้าเราบอกเราจะทำธุรกิจเราก็ต้องทำ
ต้องทำครับ
ไม่ใช่ว่าบอกจะทำแล้วก็นอนอยู่บ้านผลัดวันประกันพรุ่งอันนี้เรียกว่าไม่มีวินัย
ครับ
อ๋อ
ถึงจะเหนื่อยขนาดไหนก็แล้วแต่
ครับ
นะครับเราต้องทำเพราะทหารเวลาฝึกเหนื่อยมากๆก็ถามว่าหิวไหมไม่หิวเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยแบบนี้ผมก็เลยเอาตรงนี้เอามาใช้จริงๆถามว่ามันเหนื่อยเหนื่อยครับแต่ให้เราใจฮึกเหิมนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วลองตรงนี้เอามาสู้ครับ
ครับเป็นบุคคลที่มีทัศนคติที่เป็นบวกมากๆนะฮะแล้วพอมาเริ่มต้นทำธุรกิจ Giffarine
ครับ
เดือนแรกต้องบอกว่าใช้เวลา6วัน
6 วัน
ได้สตางค์พันนิดๆและหลังจากนั้นเดือนที่ 2
ครับ พอเดือนที่ 2เนี่ยผมสร้างขึ้นมาได้ค่าคอม 9,000 กว่าบาทครับ
ทำงานเพียงแค่2เดือนเนี่ยนะ
ครับเดือนเดียวครับเพราะไอเดือนแรกมัน6 วัน
เอาเดือนกับ6วัน
ครับเดือน6วันแรกผมได้ 1,339 บาทเดือนที่2 9,000 กว่าเกือบหมื่นโอ้โห สุดยอดมากเลย
ครับ
เพราะเดือนที่3 เดือนที่4มันจะขึ้นไปเรื่อย
เดี๋ยวนะ 9,000กว่านี่วงเล็บว่าใช้เวลาหลังเลิกงาน
ถูกต้องครับ 5 โมงเย็น
กับวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ครับถึง
ยังคงยืนยันว่าวันทำงานก็ทำงานไป
เต็มที่ครับไม่เคยใช้เวลาหลวงแม้แต่นิดเดียว
ครับ ครับ
แม้แต่ในเวลาตั้งแต่7 โมงเช้านะครับจนถึงเที่ยงไม่ใช้ไปงานหลวงเลย
ครับ
แต่เที่ยงปุ๊บเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะมากินข้าว
ครับ
ที่ ร้านค้าผมจะโทรหาคน
ครับ
แล้วเหลือเวลา1 ชั่วโมงเนี่ยหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมอยากคุย
ครับ
แต่โทรข้างนอกนะในค่ายทหาร ไม่ทำใช่ครับถ้าเราชวนคนในค่ายหรือในสำนักงานเดียวกันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าจะชักจูงคนในสำนักงานทำให้งานก็เสีย
เดี๋ยวคนอื่นก็จะมองเรานะ ครับ ครับ
ผมไม่เอาเลยผมไม่แนะนำเลย
ครับ ครับ
ผมทำข้างนอกครับ
ครับ ให้เกียรติที่ทำงานสุดๆให้เกียรติหัวหน้างานแล้วก็ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานด้วย
ถูกต้องครับ ครับ ครับทุกอย่างเลยนะครับผมจะไม่ใช้เพราะผมรู้ตัวว่าถ้าเราทำและเราชักจูงคนในสำนักงาน
อืม ครับ
ที่เขาบอกว่าหลายๆคนเนี่ยทำให้งานเขาเสีย
ครับ
เพราะเราไปดึงคนในสำนักงานเพราะฉะนั้นผมไม่ดึง
ครับ
ผมจะเปลี่ยนแปลงของผมจากคนข้างนอกครับ
โอ้อย่างนี้ใครก็ว่าเราไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ไปทำอะไรให้เสียหายให้กับหน่วยงานของเราเลย
ถูกต้องครับงานไม่เสียครับ ถูกต้องครับ ครับผมอยู่เต็มเหยียดเลย
ครับ
แต่หลังจากนั้นผมก็มาทำ Giffarine
ครับ
แล้วเวลาถึงง่วงฝึกของทหารเข้าไป
ครับ
27 วันมั่ง25 วันมั่งอยู่ในป่า
เขาบอกให้ไป20วันไปฝึกก็ไปเลย
ต้องไปฮะต้องไปครับ
ครับไม่ปฏิเสธ
ครับ ปฏิเสธไม่ได้
อ๋อเป็นคำสั่ง
ปฏิเสธไม่ได้เลยทหาร
ครับ
นะครับเพราะนั้นคำสั่งเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน
ครับ
เวลาไปอยู่ในป่าเนี่ย ถามว่าผมไม่ได้คุย Giffarine เนี่ยผมกลัวลืมนะ ผมจะต้องฝึกครับ
เพราะพออยู่ในนั้นนานไม่เจอผู้มุ่งหวังเนี่ยเจอแต่ทหาร
ใช่ครับ ผมต้องฝึกกับ ต้นไม้ครับอาจารย์
หมายความว่าไงฮะ
ฝึกกับต้นไม้ฝึกพูดกับต้นไม้
ครับ
เพราะค่ำๆมืดๆนะฮะ ทีนี้รุ่นพี่ก็เห็นเฮ้ย
เดี๋ยวค่ำๆมืดๆช่วงที่เขาเลิกฝึกกันแล้วเลิกงานไปแล้วมีต้นไม้หนึ่งต้นตอนนั้นมืดแล้ว
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
พี่ก็ไปยืนคุยกับต้นไม้
ใช่ครับ
โอ้พี่ฝึกขนาดนั้นเลย
ถูกต้องครับแล้วรุ่นพี่บอกเฮ้ยไอ้ชนะพลมันเพี้ยนไปแล้วเว้ยเฮ้ย
ครับ
มันไปคุยกับต้นไม้ได้ว่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวกลับออกไปจากฝึกพามันไปโรงพยาบาลศรีธัญญา
อืม
จริงๆแล้ว ใครจะว่าไงข้อช่างแต่เรารู้ตัวเราครับ
ครับ
มิฉะนั้นแล้วถ้าเราฝึกเราไปนานๆเนี่ยเราไม่ได้คุยบ้างอ่ะมันจะลืมครับ
พูดง่ายๆก็คือว่ามันจะ เรื้อวิชา
ใช่ครับ
แหมเราเคยพูดกันทุกวัน
ครับ
อยู่ดีๆไม่ได้พูดเลย อยากกันนั้นเลย
ครับ
ลองคุยกับต้นไม้นี่แหละ
ครับ
ผมว่ามันก็เหมือนคนเราจะฝึกร้องเพลงอะนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้ร้องไปนานๆเขาก็ต้องร้องคนเดียวหน้ากระจก
ใช่ครับ
นะ หรือไม่ก็ต้องไปร้องคนเดียวในห้องนอนเป็นธรรมชาติฮะเรื่องนี้ไม่ได้เพี้ยนแน่นอนเพียงแค่ว่าเราไม่มีห้องกระจกให้เราซ้อมคุยนี่
ไม่ได้เพี้ยนฮะ ครับ
เราก็เลยต้องไปยืนคุยกับต้นไม้
ครับเพราะถ้าไปคุยกับเพื่อนร่วมงาน
ครับ
มันทำให้เสียด้วย
ครับ
รู้สึกว่านี่ผมมาฝึกนะ
ครับ
ไม่ได้มาฝึก Giffarine อะไรแบบนี้
ครับ
ผมจะไม่ใช้เลยทุกอย่างผมไม่ให้เขาเสียเลย
ครับ
งานของราชการไม่เสีย
แล้วมีเวลา ไปฝึกตั้งนานนะแล้วจะมีเวลาเดือนหนึ่งเหลืออยู่ไม่กี่วันเนี่ย
ถูกต้องครับ
แล้วธุรกิจ Giffarine ที่ปูพื้นไว้ปูพื้นฐานไว้กระทบมากน้อยแค่ไหนฮะ
ผมทำมาเนี่ยผมว่าไม่มีเลยครับอาจารย์เพราะอะไรครับผมใช้ระบบมาจับครับ
ขนาด ไปฝึก 20 กว่าวันกลับมายอดธุรกิจไม่ลด
ใช่ครับ ไม่ลดครับ
รายได้ไม่ลด
ไม่ลดครับ
ผู้มุ่งหวังยังคงซื้อสินค้าต่อเนื่อง
เหมือนเดิมครับ
ทีมงานยังคงเติบโตต่อเนื่อง
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าเราต้องมาดูแล้วล่ะครับคนเราเป็นทหารเข้าไปฝึกอยู่ในป่า 20 กว่าวันยอดธุรกิจไม่ลด รายได้ไม่ลดเขามีระบบวิธีการจัดการกันอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพามาติดตามชมเรื่องราวของพี่ตั้มกันต่อนะครับในช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Giffarine Ceramide ครับที่ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ